つけて揺れた歪んだ世界にただ僕は
เมื่อกี้พี่ป้าบอกว่าได้เป็นบ้านทรงแนวญี่ปุ่น แบ่งทีม อ่า งั้นเราเอาเป็น อ่า โอเค อันนี้เอาทีมนะ เราเอาทีม ไม่เอาทีมกันหมดเลย
อ่ะทีกันหมดเลยอ่ะไม่ต้องรู้ผลละ
พร้อมกันยังฮะ
ใครจะกดคนแรกไอ้ก้ากดคนแรกโต้ออกไอ้ก้าพูดตั้งแต่ตอนนั้นละ
โอเค บริการแถมหัวมังกรฮะ สีฟ้า
เย็ดเคงั้นกู
ต่อไปฮะ สีฟ้า
โอ้
โอ้โห สีแดง
เกลือเฮ้ยไม่เกลือว่ะ
สีแดง
ไม่ต้องไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบไอ้เหี้ย
กดปุ่ม
ไม่ต้องหยิบละ
กดปุ่ม
ไม่ต้องหยิบแล้วไม่ต้องละเออโอเคช่างมัน
ต้องกด โอเคสีแดง
เข้าคู่อยู่เข้าคู่อยู่โอเคเข้าคู่อยู่
ยื้อ คือ คือถ้าคือ
แนวญี่ปุ่นนะแนวญี่ปุ่นนะโอเค
โอเค
ไป
ไป
เฮียมีคู่คนใบ้อีก
世界にただ僕は透き通って見えなくなって熱がないで僕のことは誰かが描いた世界の中であなたを傷つけたくはないよ。覚えたって僕のことを最高のまま僕にいることが極まる無邪気に笑った。
เออ อันนี้เป็นคำถามง่ายๆนะฮะว่า ถ้ามี Minecraft ซีรีส์ต่อ อี พี ต่อไป ถ้ามันมี จะให้ใส่ shader หรือเปล่า เพราะ อืม
ถามตัวเองเถอะแต่ไม่ต้องถามคนดู
เพราะว่า เพราะว่าบางคนเขาชอบไง ก็ใส่ไปเถอะ สำหรับเรา อ่า ชิวๆ เพราะว่า เอ ฟ พี เอส ยี่สิบสำหรับเราคือชิล เอ ฟ พี เอส สิบ ยังเคยเล่นเลย ยังชิลเลยอ่ะ ยังเป็น เอ ฟ พี เอส สอง นะ อันนั้นไม่ชิล ลองแหละ
壊せる壊さない狂える狂えないあなたは怪我すないよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって熱がないで僕のことは誰かが描いた世界の中であなたを傷つけたくはないよ。覚えたって僕のことを鮮やかなまま忘れないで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 。
ทำโต๊ะก่อนเดี๋ยวตกแต่งภายในละโครงด้านนอกเสร็จแล้วตกแต่งภายในตอนเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ แป๊บนะ ถ้าไม่ใส่ shader แล้วมันเหมือนไอ้รั้วไม้มันลอยได้วะ
ก็บอกแล้ว shader มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแถมทำให้งงกว่าเดิมอีก
僕の中に誰がいるの？
บาดไฟเยอะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็น
อะไรวะ
บาดไฟเยอะ
อะไรเนี่ยบ้านไฟไหม้เหรอ
คือ
บ้านในเมืองไฟไหม้เหรอ บ้านในเมืองไฟไหม้เหรอ
คือคือ คือคือคือถ้าดูในรูปภาพมันจะมีมันก็คือส่วนเนี้ยแหละ
เออก็ทัวร์บ้านใครบ้านมันแล้วกันนะทัวร์บ้านนะมันสลับกันดูบ้านมา
มัน มา เรามาดูนะครับว่าบ้าน ของคุณ แก๊งอาร์ม
โกดิสเอเคโกดิส มีต้อนรับด้วย
เอา
มา
ใครทำอะไรบ้านกูมึงทำอะไรเอาอะไร
เอาเอาจะดูบ้านใครก่อนเนี่ย
อ่างานนี้เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเราทำระบบนี้ให้เกม
อ่ะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยว
โม สเปกเตอร์ให้หมดไปเลย เวเวลามันจะได้ไม่ต้องเกลียนบ้านกัน
โอเคงั้นดูบ้านกูก่อนก็ได้อะบ้านเล็กๆเนี่ย
โอเคได้
เดี๋ยวกูพาทัวร์ทีละชั้น
ไม่
เดี๋ยวพาทัวร์ทีละอันเลยมาด้านด้านหน้าบ้านนี้จะมีแบนเนอร์ประจำตระกูลแล้วก็มีม้าหนึ่งตัวให้สำหรับการขี่มันออกมาขายถ่านพูดง่าย
อือฮึอ่าเป็นอะไรฮะเป็นทันจิโร่เหรอฮะ
ๆอ่ะสัตว์อันนี้ขายถ่านเอาเงินอาชีพเสริมเป็นนักขายถ่านอาชีพหลักเป็นซามูไร
อ๋อ อืม
แล้วตรงนี้ก็จะมีเอ่อไอ้กาอธิบายดิตรงนี้กูไม่รู้มึงทำ
จำเพื่อ
ไอ้ตรงนี้กูไม่ได้ทำมึงทำก็อธิบายดิ ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เชี่ยตรง
นู่น
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูขอเป็น survivor เลย
ได้
ปรับเป็นคนเลยไอ้เหี้ย
ทำไมกูล่องหนนะ
เออ
ไม่ใช่หรอกบางคนมันเกลียนกันได้ไงมันเราเลยอะ ไม่ดีกว่า
ไอ้ตรงเนี้ยอธิบายก็ไอ้ตรงเนี้ย ตรง ที่ย่างอาหารมึงเนี่ย
อืม
อธิบายก็
พิมพ์มาพิมพ์มาทีละคำก็ได้ อ่าตรงนี้
หม้อต้ม
หม้อต้มสั้นๆจะได้ใจความ
อุ้ยเหี้ย ไอ้เจ้าหม้อต้มเนี่ยมันจะมีไฟเป็นฐานไว้อยู่แล้วต้องขุดหลุมตรงนี้เพื่อไม่ให้มันแบบเกิดการเผาไหม้ของพรมที่พรมเนี่ยซื้อมาแพงนะ
เท่าไหร่ฮะห้าบาท
ประมาณห้าสิบบาท
อืมขอบคุณครับไปฮะไปต่อต่อไปเลยฮะ
ประมาณห้าสิบบาทบอก เชนโดชุดกูอะ แล้วนี่คือโต๊ะอาหารตอนนี้คืออาหารยังเต็มโต๊ะอยู่เลยกูทำนานนะเนี่ยไอ้เหี้ยพิมพ์นานอยู่
อ่าฮะ <laughs> เสื้อทาทามิ
เสื่อทาทามิ
อืม
แล้วมาตรงห้องน้ำเลยนะฮะห้องน้ำที่ทำเหมือนมากเลยไอ้เหี้ยกูไม่คิดกูไม่เคยคิดมาก่อนเลยไอ้เหี้ยกล้าทำห้องน้ำเหมือนขนาดนี้
เออขอหน่อยกันนะ อ่า โอเคเรียบร้อย
กูไม่เคยคิดเลยไอ้เหี้ยกล้าทำห้องน้ำเหมือนขนาดนี้มึงเข้าไปดูดิ
ไม่เตรียมตัว
โตไปดูนะ
ครับ ต่อไปฮะ
ห้องน้ำแม่งเหมือนจริงนะเนี่ย <laughs> เออห้องอาบน้ำอ่ะก็
โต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 ได้ฉายาใหม่นะโตแช่ส้วม
ฮะ
มึงตกส้วม <laughs> ตกส้วมไอ้เหี้ย
ไปดูกูขี้ระเบิด
แป๊บนะ โหขี้ระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
นี่ดิดูกูขี้ระเบิด
นี่ โต
จ้า
โตขี้ระเบิด ระเบิดจริงมานี่ไม่เอานะโอ้โห
วัด
แม่งมันระเบิดว่ะโอ้ยช่างแม่งเลย
เม็ดโก เม็ดโกโก้โยนโยนเอาโยนเอาก็ได้ตัว
คนญี่ปุ่นสมัยก่อน เข้า ก่อนเขาใช้โรงอาบน้ำ
อ๋อโอเค
ใช้ใช้โรงเหรอโรงศพนั่นนะใช่เหรอ
แล้วนี่คือห้องนอนเขาใช้ฟูกนอนกัน
อืมพวกนอน
นี่ฟูกสีขาวนี้แล้วก็จะมีพวกเอ่อโต๊ะหนังสือเอาไว้เขียนไดอารี่
ร่างใจที่
และใต้พรมเนี่ยและใต้พรมนี้มันจะมีเอ่อซ่อนไว้อยู่ เป็นอาวุธเอาไว้ใช้เฉพาะตอนแบบมีข้าศึกบุกมาปุ๊บจะได้แบบหยิบอาวุธขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย
แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะใช้ทำผิดแบบนะ พวกเขาใช้ดาบเหล็กกันไม่ใช่เหรอซามูไรเหล็ก
ดาบเทพ
ช่างมัน
แล้วก็จะไปตรงส่วนหลังบ้านกันเลยดีกว่าสำหรับพวกใช้ฝึกดาบกัน
นะโต้มานี่
กูกูทำนานนะเนี่ยหลังบ้านเนี่ย
เรียกว่าและข้าวมาส่ง
อ๋อ มาโต้มา
หลังบ้านทำนานนะเนี่ยพูดจริงเนี่ยกว่าจะปลูกต้นไม้ได้อย่างเงี้ย
มา โต้ไปไหนโต้ไปไหน มาทางนี้ โต้หลงทาง
ก็จะปลูกต้นไม้ได้อย่างงี้นานเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จะมี เอ่อตีดาบตรงนี้อยู่เฉพาะแบบพวกตีดาบ นี่
อือฮึ
ตรงนี้จะมีทั่งที่เหมือนกำลังจะแตกแล้วก็มีดาบวางไว้อยู่พวกการเออพวกตีดาบไว้ตรงนี้
อ่าฮะ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ นี่ ห้องเก็บของ
อืม เก็บของที่ไม่มีของฮะ
ไม่มี
ของเต็มเลย
ของเต็มเลยบอกเลยแต่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกไผ่อะไรอย่างนี้เอาไว้ตัดเอาไว้สำหรับพวกที่จะฝึกวิชาดาบ
อ่าฮะ
แต่ที่จริงมันควรจะยาวมากกว่านี้ทางนี้แต่กูขี้เกียจทำ
ฮะ เฮ้ย แป๊บนะ Secret Secret
อะไร อะไร
มีคน
อะไรเห็นอะไร
ฟักซีเค
เราได้ยินเสียงปกปักตรงเนี้ย
ฮะ
มันมีคนเอาเอ่อโคมไฟยัดไว้ในนี้ว่ะ
คนทุบไง อ๋อ
มันมีคนเอาโคมไฟยัดไว้ในนี้แล้วเราเดินแล้วเราก็โดน
ไม่ต้องแล้วมันก็สว่างได้ตัวของมันเองเห็นปะ
หมายถึงอะไรฮะ
ถือบล็อกแสงขึ้นมาดิ
อือฮึช่างมันไปไปไปต่อไปต่อ
เอามาเถอะ
ต่อ
หมาบ้านใคร
ต่อไป <laughs> มาบ้านเรานี่แหละ
โอ้โห เอ้ยอะไรอ่ะ
เออบ่อหลังบ้านบ่อหลังบ้านก็จะมีตู้ไอ้บ่อเลี้ยงปลาของ
โทษ โทษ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 
คนญี่ปุ่นไว้อยู่
ประตูบ้าน
บ่อเลี้ยงปลานี่จะมีเออเอาเชี่ย บ่อเลี้ยงปลานี่ก็จะมีพวกหมึกหมึกเรืองแสง drop อยู่ตลอดเวลา
โอ้ยอยู่ทางก่อนเถอะ
ด้วยเหตุผลบางอย่างที่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงมีหมึกเรืองแสงอยู่ตลอดเวลา
อาจจะเป็นเทพก็ได้นะ
อ่าฮะ เทพสี่จุดศูนย์
แล้วก็จะมีเออราวตากผ้าที่เอ็กก้าแม่งแบบสุดจะคิดแล้วกูก็อึ้งเหมือนกันแม่งคิดได้ยังไงราวตากผ้า
เฮ้ยแต่เหมือนอยู่นะแต่น่าเสียแต่น่าเสียดายไม่มีลาย
เออเสียดายอยู่แหละแต่ก็ช่างมันเถอะอย่างนั้นก็เหมือนเราราวตากผ้าแหละเออมันไปทั่วบ้านมันดีเยอะ
ว่ากู ว่ากูแต่งได้ดีกว่านี้
แต่งแต่งให้ดูหน่อย
ไปไปไป
เออดูแต่งให้ดูหน่อยอยากเห็น
ช่างช่างช่างมันช่างมัน
ช่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เออเราค่อยทำทีหลัง
ทั่วบ้านก่อนก็ได้ทั่วบ้านก่อนก็ได้เออกระตุก อ่ะตั้งแต่หน้าบ้านเลยมารออยู่
ตอบ โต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 เดินทางปกติเลยโตเกมหมดก็ได้บางทีอ่ะ บางจังหวะเราเห็นก็ก็ก็แบบ ไม่ดันนะแบบต้องเดินอ่ะ
เหมือนกูพาทัวร์คนเดียวไอ้ที่นั่นไม่ก็นั่งเงียบอยู่เอ้ยเหลืออีกที่หนึ่งคืออะไรวะคืออะไรก็
เออ
ที่ลับเหรอเฮ้ย
ห้องใต้หลังคา
สมบัติเหรอสมบัติ ไอ้เชี่ยสมบัติลับว่ะ ไอ้เชี่ยสมบัติลับของตระกูลว่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องกิน
สมบัติลับของตระกูลว่ะ
นะฮะ
ไอ้เหี้ยกูขนาดเจ้าของบ้านยังไม่รู้เลย ไอ้สัตว์ไปปิด
ความลับระดับสุดยอด
อืมอืมอันอันอันนี้คือเราคิดไว้อันนี้คือเราคิดไว้ไงว่าแบบ ยังไงต้องมีสมัครต้นกล้าทำจริง เพราะว่าแบบหลังคาเขาสูงเลย
สมบัติลับประจำตระกูลว่ะ
อืม
อ่า
นะ
พาทัวร์เลยก็ได้มาไม่มีอะไรเหลือแล้วป่ะเริ่มพาทัวร์เลยครับคุณโกดิส
อ่าครับเอ่อไอ้เหี้ยนี่เข้าแถว
<laughs> เจ้าของบ้านก็เข้าแถวด้วย บินน้ำเบี้ยอะไร
ไม่ไม่มึงบินเลยไอ้เหี้ย
อ๋อก็ได้ได้มึงเป็นคนมึงเป็นตากล้องไม่เป็นไร
อ๋อใช่เพราะ เพราะเราเป็น
กูก็เป็นตากล้องนะ
อ่านี่ครับ
ไม่รู้ไม่รู้เราใช้เราใส่
เห็นว่า
shader
หน้าบ้านเรามี ประตูราโชมอนมั้ง
ครับ
แล้วก็จะมีแบนเนอร์เป็นแบนเนอร์ลายมังกรที่ใช้เป็นสีแดงกับขาวว่ามันจะได้เป็นญี่ปุ่น
ครับ
แต่กูมองเห็น
หรือเข้ามาเร็วมาก
แต่กูมองเห็นเป็นกระทิง
เออแล้วแต่คนจะมอง
เลดบูกระทิงแดง
แล้วก็ด้านบนจะเป็นเอ่อเดี๋ยวออกมากัน
เด็ด อ่ะ
งูหรือตัว เอส
จะทำเป็นมังกรจีนแต่ว่ามันได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
เหมือนงูกับตัว
ครับ
เอส ผสมกัน
โอเคเป็นท่านเปา ท่านเปาชอบกินแล้ว
เป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า
อ่ะ
คน
ด้านข้าง
อ่าฮะ
ต่างดาวชอบเอาโบเล่
จะมีต้น จะมีต้นซากุระที่ทำมั่วๆแล้วใครเอาอะไรมาแปะไว้เนี่ย
เราเราเนี่ยแหละเอามาแปะ
เอ้ยมันก็มันก็ให้เหมือนเป็นซากุระไงแบบเหมือนมีซากุระร่วงตลอดเวลา
เราเอามาแปะ
ซากุระเขียวอ่ะ
เรา เออ
ก็ไม่รู้แต่มันอย่างนั้นมันก็มีเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้หน่อยก็ดี
อืม
ให้มันดูแบบมีความขลัง
ไม่รู้ ไม่รู้เราเห็นมันน่าสนใจดีเลยเอามาแปะไปก่อน
เอออธิบายต่อเลยไปต่อต่อต่อ
โอเคอันนี้คือตระกูลของเป็น เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านของโอโรจิโกดิสคุงนะนะเป็น
ก็นะแต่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 ไม่รู้ว่าเราอ่านว่าอะไร
ซามูไรในตำนาน จะเห็นว่าหน้าบ้านเรามีตัวอักษรเจ้าของบ้านนะเดินเข้ามาเดินเข้ามา
โอเคครับโอเคครับค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะเคารพเคารพ
โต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  โตโต
แล้วก็เดินไอ้เหี้ยนี่ไม่มีมารยาท
เคารพหน่อย
โตโตโต
เคารพเจ้าเคารพเจ้าของบ้านหน่อย
นี่บ้านคนใหญ่คนโตนะเว้ย
โต
นะ
โต เราอ่านว่าโกบิทว่ะมันเหมือนตัวบี
ก็เหมือนตัวบีอะแหละ
โกบิท
ไอ้ช่างแม่งเถอะ
ช่างมันช่างมันนะแต่
มา มันมันได้แค่นี้
อืม
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวมาตรงนี้จะมี โต๊ะญี่ปุ่น นะ ตรงนี้จะมีโต๊ะญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้จะเป็น ดาบของท่านโกดิสนะ วางเอาไว้พวกเด็กน้อย
โลศักดิ์สิทธิ์
เห็นไหมเป็นดาบ
ดิว ดิว
ดาบแห่งคำสาป
เอ้ยมาพูด
ดิวดิวโดศักดิ์สิทธิ์
<laughs>
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
เอ้ยอะไรนี่อะไรนี่ เกินไปหรือเปล่า
มึงตีมึงตีคนใหญ่คนโตเหรอ
เอ่อ ตรงนี้คืออะไรครับอธิบายหน่อยครับ
นะครับตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะฮะก็จะเป็นอ่าดูรูปภาพไปเพลินๆนะฮะ แล้ว คุณทำอย่าง
อ้าว
กูเห็นเป็น กูใส่ texture กูเห็นเป็นกอร์ดอนแรมซี่
<laughs>
แต่ภาพแม่งหายไปไหนวะ
ใครมันตบ ไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย
เสียงเหี้ยอะไร ตู้เย็นมึงเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นโต๊ะกับข้าวฮะโต๊ะใส่กับข้าวนะฮะป้องกันจิ้งจก
ไม่มีตู้เย็นไม่มีตู้เย็น
อ่า เอาไอ้เหี้ยนี่มึงทุบเหรอ
อันนี้ตู้กับข้าวก็ว่าอยู่มันคืออะไร
ดูข้าวฮะโต๊ะ กับข้าวเอาไว้เอาไว้ใส่กับข้าวฮะ เพื่อ เพื่ออะไร
โอเคในบ้านมันมีแค่นี้ในบ้านตกแต่งแค่นี้
อือฮึ
อ้าวแค่นี้เหรอ
ส่วนใหญ่เป็นนอกบ้านมากกว่า
อืม
เออเดี๋ยวกูกูจะขี่ไงวะโอเค
งั้นก็ทัวร์นอกบ้านให้ครบเลยก็ได้
เดี๋ยวสามไม่เสร็จแล้ว
บ้านเราจะมีนี่ด้านบนนี้
ระฆังยักษ์
เป็นระฆังยักษ์นะเป็นระฆังศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
อ่า
ส่วน
มีตำนานเล่าขานว่ามีเทพมาสิงใน
ส่วนบน
ระฆังนี้เว้ย ใครตีจะโชคร้าย อืมไม่โชคดีหรอก
<laughs> เทพ
มาถึงกับเห่าเลยไหมศักดิ์สิทธิ์มากเลย
เดี๋ยว
งั้นงั้น เฮ้ยมีคนขโมยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ่าอันนี้เราขอใช้สิทธิพิเศษนะฮะ game mode spectator ให้กับต้นกล้าแล้วเอา โอ พี ออกไปก่อน
ตึม
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยว
อืม อืม และกระตุก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืม
อ้าวไม่เห็นมีเสียงเฮียอะไรเลย
อ้าว
มันพักเบลทูสี่เพลเยอร์ อ่างั้นงั้นเพื่อความสมจริงแล้วกันนะ
ตีละ
หลังคา
ตีละครั้งเลย
หลังคาเราทำจากหินที่มาจากนอกโลกนะ หินนี้มีตำนานว่าผู้ใดที่โดนหินนี้บาดจะติดเชื้อไวรัสและได้รับพลังบางอย่าง
อ่าฮะ
ที่เรียกว่าสแตน ตีละครั้งหน่อยดิอยากรู้ว่ามันเฮี้ยนแค่ไหนวะ
อืมมาฮะ
มา แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายกูมีกิจกรรมให้ทำ
อะไร
เอาไปไข่หนึ่งเอาไข่ไป
ทำไม
ไข่แมวเดี๋ยวเพิ่งเสกนะ กล้าไปไหนละ
แป๊บหนึ่งนะ
นัดนัด
มันกระเป๋าเต็ม
กระเป๋าเต็ม
เดี๋ยวดึงไอ้เดี๋ยวดึงก้าขึ้นมาก่อน
เอาไอ้กล้า
ไอ้ยช่างเออก้ามาสเปกเตดอยู่
ใช่อันนี้
ไอ้ช่างมันกูกูวางเอง
อันนี้เป็นสิทธิพิเศษ งั้นงั้นเดี๋ยวตั้งให้ว่า game mode creative ไปแล้วกัน อืม
ไม่ต้องเคลียร์ทีหรอก survival ไว้
เซเวอร์แล้วใช้ระบบ teleport
กล้าอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
ไปไหนแล้ววะ
ที พี ทำไมมันเขียนทับ ไอ พี วะทับ ที พี
อ๋อกูนึกออกแล้วมึงจะเล่นมึงจะเล่นมีมันยังไม่สัตว์
พิมพ์ละ
ไอ้กูหันได้มองดวงอาทิตย์เท่านั้นแหละกูนึกออกแล้ว
แอนยาเจนอิสโซ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือกูจะให้เอาไข่อะเสกแมวเว้ยถ้าได้แมวพันธุ์ญี่ปุ่นแท้ก็คือพันธุ์ที่มันมีสี สีส้มแล้วก็สีดำอะ
อ่าฮะ
เออ แล้วกูเออกูจะให้ระวังบางอย่างเว้ย
ซิมบ้าเหรอ
ซิมบ้า อันนอสเวนยา
พร้อมนะพร้อมนะ
อื้อวางทิ้ง
พร้อมครับ เอาเอา survival หรือ
อ่ะ
creative
ครีเอทีฟ
Survival
อ่ะ
survival ให้หมดเลยใช่ไหม
วางวางวางครั้งเดียววางครั้งเดียว อ่ะเรียบร้อยไอ้กา เอาไปวางไว้มึงอ่ะ
survival at อ่ะโอเคเรียบร้อยตั้ง เอส เอ เรียบร้อย
อ่าหนึ่งสอง
อืม
นัด ว้ายไอ้เหี้ยไม่ได้สักคนเหี้ยตายห่ากันให้หมดซะ ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมลืมแอดเนม
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไม่
เออไอ้เหี้ยเน็ตไป
อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะไอ้เหี้ย
อะไร
อะไรมึงอะไอ้สัส เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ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 
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงตีเพื่อนกูเหรอมึงตี
ของครับ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เพื่อนกูเหรอ มึงตีเพื่อนกูเหรอมึงตีเพื่อนกูเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมันมีดาบแป๊บนึง
มึงตีเพื่อนกูเหรอมึงตีเพื่อนกูเหรอ
อะไร มา มาดิสัตว์
รอไว้ดิ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์
โอ้ มาโบ
มึงตีเพื่อนกูเหรอเฮ้ยมึงตีเพื่อนกูเหรอใช่ไหม
มาดิ สัตว์
มึงตีเหรอเอาเหรอ
ไอ้เหี้ยมันไม่น็อกแบ็กวะ
มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอไอ้สัสมึงเอาเหรอเออมึงเอาเหรอ
เหี้ยดีกว่า <laughs> ไปแล้ว
มึงเอาเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย หนีก่อนหนีก่อน
มึงเอาไว้เลย
อะไรอ่ะ อะไรอะไร กระเด็น อะไร
ทะเลาะกันอย่างซะแหละ
นี่
ใครมันบินอยู่วะนะ
ทำเหี้ยอะไรต่อ
แล้วเนี่ย มันก็เหลือแค่
อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ
กาวปิดมันก็เหลือแค่กาวปิดตอนนี้เดี๋ยวจะแจกแมปไว้ด้วย เผื่อใครอยากมาทัวร์
อยากมันด้วย
ไม่แจก แจกมีเหี้ย
เผื่อใครอยากมาทัวร์
อยากเลย
แต่เดี๋ยว เดี๋ยวพิกัดเดี๋ยวจะบอกในใต้คอมเมนต์ด้วยว่าแต่ไม่รู้ว่าจะเกิด
ไม่บอกไม่ต้องบอกให้เขาหาเอาเอง
อือหือ
เออกูก็ตุก
หาเรื่องแหลก
อ่ะ นี่คือพิกัดนะฮะดูไว้นะฮะพิกัดอยู่นี่นะเปิด เอฟ สามให้ดูแล้ว
ไม่เป็นไรมัน set spawn มาแล้ว
อืม
มัน set spawn มาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ มาตรงนี้มาตรงนี้ ไม่รู้อะ shader พอเราใส่แล้ว
ตรงซิมบ้าเลยแหละปิดตรงซิมบ้าแหละ
ไงวะซิมเบอร์มันซิมบ้า อ๋อด้านบนนั้นเหรอ เออเออเฮ้ยพี่ปั๊บเลือกเลือกพื้นที่ดีนี่เออมันเหมาะกับการทำปกคลิป ด้วย
ถ่ายปก
เออ ไม่รู้เดี๋ยวก็ทำในอันนั้น ต้นกล้ามาด้วย
ทำไมกูใส่เกราะคนเดียววะ
ทีพี วิกคง <laughs> ทีพีต้นกล้ามาหา
ไอ้กล้า
ถอด ไอ้ก้าวไม่มี skin ไงมันต้องใส่หน้ากาก แต่กูมี
อ่า
skin กูเลยถอดหมวก
แล้วแต่แล้วแล้วก็มี
โอ้ย
skin ต้นกล้าหลบหน่อย อ่า
ไอ้กล้ามันไม่มีโอพี
จะผลักกูเหรอไอ้สัสมันจะผลักกูเหรอ
อ่า
เบียดกันทำไมเหี้ย
<laughs> ตัวตัวสร้างพื้นที่หลังอะ เราคิดว่านั้นต้นกล้าเกรียนแหละ
นี่นี่เกลียนเหรอ
เจ้าฝั่งไหน อ่ะบอกไม่ให้นะ
เออเหี้ยครับ
เออเอาฝั่งไหนอ่ะตรงนี้โอเค ไปอ่ะงั้นพี่ปั๊บกล่าวปิด
ฮะ
พี่ปั๊บกล่าวปิด
คุยแล้วเหรอ
เออ
<laughs> ไม่มีไม่ให้คนอื่นหน่อยเหรอ
หรือว่าจะให้โกดินล่ะ
โกดีมันพูดได้คล่องกว่า
อ่ะงั้นก็โกดินครับ
คุยแล้วอะ
เออมันมันจะอยู่กันมันจะโยนกันอยู่แค่เนี้ย อ่ะก็ได้กล่าวปิดคลิป
มันพูดปิดรายการอยู่แค่สองคนเราอะไรมันไม่มีคนอื่นแล้วโต้
กูต้องพูดอะไร
เป็นอะไรได้
<laughs> คือสำหรับวันนี้ก็เพียงพอนี้เท่านี้ก่อนก็คลิป
อ่ะ
ใครอยากได้แบบนี้ก็อยู่ใน
ก็
เออ
ใต้คลิปนะไปละ
ใต้คลิปใต้คลิปเรานี่แหละ
บ๊ายบาย ใครคลิปของนัดนะคน
อืม
ไอ้เคียบิดดีวะ
อื่นไม่บอก
คนอื่นคนอื่นไม่ให้
แล้วสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
パラパラ高みな人間寄せる期待不平等な人生才能もない上位に上限無人平等に没個性たどる記憶特に居場所など。